สมมุติว่าถ้าเกิดว่าไทยต้องการแบบเป็น soft power โดยการเอาเรื่องมูเข้ามาจริงๆ อย่างนี้มันเป็นการเผยแพร่ลัทธิที่เป็นมิจฉาทิฏฐิซึ่งมันจะเป็นโทษมากหรือเปล่าเจ้าค่ะพระอาจารย์
เออประเด็นตรงนี้อย่างเมื่อสักครู่ที่เรามามองกันก็คืออย่างนี้ว่าคนบางคนเขาคิดแบบนี้ก่อนนะเหมือนกรณีที่ว่า ทำยังไงห้ามยังไงคนไทยก็ไม่สามารถที่จะเลิกเล่นการพนันได้ ทำยังไงห้ามยังไงก็ไม่สามารถที่จะเลิกไอ้สูบบุหรี่ได้ทำยังไงห้ามยังไงก็ไม่สามารถจะเลิกกินเหล้าได้เป็นต้นเหล่านี้ อยากกันนั้นเลยมันหมดแรงที่จะห้ามแล้วไปไปมาห้ามบนดินมันก็มุดลงใต้ดินว่าไง <laughs> ก็ดึงมันมาขึ้นมาบนดินซะเลยในวิธีคิดของคนในยุคนี้ ดึงมาให้มันทำแบบถูกกฎหมายแล้วก็มาควบคุมมันซะเลยว่างั้นเถอะแล้วก็เก็บภาษีเสียยังไงยังไงมนุษย์มันก็มันก็เชื่อมันก็มันก็ชอบมันก็จะ ถึงห้ามแทบตายยังไงเดี๋ยวมันก็วิ่งไปแอบใต้ดินสังคมไทยไม่ทำเดี๋ยวพม่าก็ทำพม่าไม่ทำจีนก็ทำจีนไม่ทำไต้หวันก็ทำเหมือนกับบินกันไปไต้หวันก็ไปซื้อเครื่องรางของขลังกันมาหรือไปเอามันเสร็จเนี่ยอีกเยอะมากใครๆก็กระทำบอกเอ๊ะประเทศเราก็มีศักยภาพในการทำพระแล้วก็มีพร้อมที่จะทำอะไรก็แล้วแต่เถอะเรามีฤาษีฤาษีสามารถที่จะโปรโมทอะไรต่างๆขึ้นมาได้อีกเยอะแยะก็ทำขึ้นมาแล้วเอามันเป็นผลรายได้เป็นผลผลิตอะไรได้ไหมเนี่ยไปไปมาเขาคิดกันได้แค่นี้นะ ซึ่งซึ่งมันก็คิดได้มันไม่ได้ยากอะไรในการบริหารจัดการแบบนี้แต่ว่าจริงๆแล้วมันจัดการได้หรือไม่ แต่ประเด็นก็คืออย่างนี้เมื่อสักครู่หมอแจงบอกว่าเอ๊ะแล้วมันจะกลายเป็นมิจฉาทิฏฐิไหม มันเป็นตั้งแต่คิดแล้ว ใช่ไหมล่ะไอ้ความคิดเนี่ยมันคิดไม่ถูกเนี่ยคิดไม่ถูกก็เรียกความดำริผิดเขาเรียกมิจฉาสังกัปปะ ความเห็นผิดเนี่ยเขาเรียกมิจฉาทิฏฐิใช่ไหมมันตรงข้ามข้ามกับคำว่าสัมมาทิฏฐิ เห็นผิดก็คือ เช่นว่า ไปเห็น ว่ากรรม นะการกระทำกรรมเนี่ย กรรมใดๆทั้งหลายที่กระทำไปแล้วเนี่ยเช่นว่าทำดี ทำกุศลเนี่ย มันไม่เป็นกุศล แล้วก็ไม่เข้าใจนะไม่เข้าใจผลของการกระทำดีและทำไม่ดีทั้งหลายว่าผลที่มันเกิดขึ้นในขณะเขากระทำเป็นยังไงอย่างยกตัวอย่างเช่น เวลาอกุศลเกิดขึ้นความโลภเกิดขึ้นความโกรธเกิดขึ้นความหลงเกิดขึ้นความริษยาเกิดขึ้นพยาบาทความอาฆาตทั้งหลายความเห็นผิดต่างๆเกิดขึ้นเนี่ย ไอ้ตัวมิจฉาทิฏฐิที่มันเกิดขึ้น ความดำริผิดที่เกิดขึ้น แล้วก็ความหลงความไม่รู้เกิดขึ้นความเครียดเกิดขึ้นความโกรธเกิดขึ้นนั้นน่ะมันเป็นตัวเหตุผลของมิจฉาทิฏฐิมันก็ทำให้ตัวสภาพจิต ที่มันเกิดความเห็นผิดนั้นนะปั่นป่วนเนี่ยความเครียดความกุ้มความทุกข์ความวิตกกังวลทั้งหลายมันมันเกิดทันที มันก็เลยไปทำให้สภาพจิตของบุคคลเหล่านั้นน่ะจิตที่มีโทษจิตที่มีโรคจิตที่มีของเสียจิตที่ไม่สะอาดเอี่ยมอ่องผ่องแผ้วจิตที่เป็นไปกับความทุกข์จิตที่เป็นไปกับความมืดบอดนี่แปลว่ามันให้ผลในขณะ จิตของมันเองเลยนี่ก็ ประการที่สองก็คือบุคลิกภาพที่มันผลักออกมาสีหน้าแววตาพฤติกรรมทั้งหลายที่ออกมาแบบโหดๆหยาบๆหรือออกมาแบบ แบบโง่ๆแบบไม่รู้เรื่องรู้ราวออกมาแบบผลักพฤติกรรมที่ไม่ดีต่างๆออกมานี่ระดับที่สอง งั้นระดับหนึ่งระดับสองเนี่ยกรรมชั่วทั้งหลายการกระทำไม่ดีทั้งหลายมันให้ผลสองระดับทุกครั้ง ตรงกันข้ามกับคำว่าทำดีหรือกุศลและจิตที่มันเกิดขึ้นถ้าสัมมาทิฏฐิความเห็นที่ถูกต้องเกิดขึ้นสัมมาสังกัปปะความดำริที่ถูกต้องดำริออกจากกามดำริออกจากพยาบาทดำริออกจากการเบียดเบียนมันก็เกิดขึ้น แล้วในขณะเดียวกันจิตที่เป็นการเมตตาความรักปรารถนาดีเอื้ออาทรเกิดขึ้นกรุณาสงสารคิดจะช่วยคนอื่นพ้นทุกข์ก็เกิดขึ้นจิตสะอาดเอี่ยมอ่องผ่องแผ้วจิตที่ไม่มีมลทินจิตที่ไม่มีของเสียจิตที่เป็นไปกับสุขสมนัสจิตที่เป็นไปกับปัญญาเกิดขึ้นแปลว่ามันให้ผลทันทีในขณะที่กระบวนการของสัมมาทิฏฐิหรือความเห็นนั้นเกิดขึ้นนี่ระดับจิตใจ บุคลิกภาพก็ออกมาแบบนุ่มนุ่มนวลอ่อนโยน เปล่งวาจาออกมาก็เป็นสัมมาวาจากระทำออกมาก็เป็นสัมมากัมมันตะพูดออกมาก็เป็นตัวเลี้ยงชีพก็เป็นสัมมาชีวะเพียรก็เป็นสัมมาวายามะระลึกก็เป็นสัมมาสติที่ผลักพฤติกรรมออกมาก็นุ่มนวลและอ่อนโยน มันก็เลยให้ผลสองระดับเหมือนกันทั้งกุศลอกุศลทั้งกรรมดีและกรรมไม่ดีทั้งระดับจิตใจและระดับพฤติกรรม แต่ส่วนระดับที่ได้ลาภได้ยศ มีลาภมียศเสื่อมยาภเสื่อมยศนินทาสรรเสริญสุขและทุกข์ทั้งหลายเหล่านี้ระดับที่สามอันนั้นต้องดูจังหวะดูโอกาสดูเวลาว่าทำถูกการถูกเวลาเวลาแค่ไหน ส่วนผลกระทบทางดีและไม่ดีเช่นพ่อแม่สังคมสิ่งแวดล้อมเจอผลกระทบหรือประเทศชาติทั้งหลายเนี่ยเจอผลกระทบดีหรือไม่ดีเป็นต้นเหล่านี้ มันออกมายกตัวอย่าง กรณีที่ว่าถ้าเราให้สังคมไทยมูกันได้อย่างสบายแล้วก็มีการส่งเสริม แล้วก็มีการกระตุ้นเพื่อต้องการให้ได้ จี ดี พี ให้เศรษฐกิจมันกระตุ้นเตือนทั้งหลายเลยทุกคนก็ โอ้โหแต่เนี้ยไปในวัดไหนก็ได้ห้างไหนก็ได้หรือจัดเป็นระบบขึ้นมาให้ต่างชาติเข้ามาหรือคนในประเทศทั้งหลายที่สามารถที่จะเข้ามาเชื่อเรื่องอะไรเชื่อเรื่องลูกประคำก็เล่นลูกประคำเชื่อเรื่องเครื่องรางของขลัง เรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้จนถึงประหลัดประหลัดขิกอะไรก็แล้วแต่เถอะ คือทำให้เป็นกิจจลักษณะออกแบบให้สวยงามยังไงออกแพ็กเกจยังไงมีการโฆษณาประชาสัมพันธ์มีการกระทำถ่ายทอดสดก็มีการโอ้โหทำเป็นล่ำเป็นสันกันขึ้นมานี่เป็นต้น ถามว่ามันเป็นรายได้ขึ้นมาได้ไหมได้แต่ว่าจริงๆแล้วนั่นแหละเรากำลังสร้างสังคม มันเป็นจากมิจฉาทิฏฐิความเห็นผิดมันก็เป็นใจแก่มิจฉาสังกัปปะคือดำริผิด พูดเชิญชวนก็เป็นมิจฉาวาจากระทำให้ดูก็เป็นมิจฉากรรมตะการเลี้ยงชีพแบบนี้ก็เป็นมิจฉาอาชีวะเพียรพยายามในการกระทำสิ่งนี้เป็นมิจฉาวายามะคือเพียรผิดระลึกก็เป็นมิจฉาสติตั้งมั่นก็เป็นมิจฉาสมาธิรู้ก็เป็นมิจฉาญาณะ แล้วก็นำพาสังคมหลุดพ้นในทางที่พลาด เป็นมิจฉาวิมุตติ ก็กลายเป็นหลุดพ้นแบบทางที่ผิดพลาด สังคมก็กลายเป็นโอลหม่านและอมอบอวนไปด้วยความหลงความงมงายทั้งประเทศ ทีนี้มันจะกลายเป็นการอ่อนแอ เพราะว่าสังคมมันเกิดจากการพึ่งพา มันก็อ่อนแอ คือลัทธิมนตรยานทั้งหลายก็จะมาครอบงำสังคมไทยแบบเต็มรูปแบบเลยทีนี้ สังคมไทยก็เลยร้องขอรอผลดลบันดาล แทนที่จะเป็นสังคมแห่งการ เพียรความเพียรมีผล เชื่อมั่นที่ปัญญา เชื่อมั่นที่ความเพียร เชื่อมั่นที่ฉันทะ เป็นต้นเหล่านี้ ความเพียรพยายามที่ถูกทั้งหลายเหล่านี้ก็จะไม่ถูกกระตุ้นเตือน นะเข้านะเข้าแล้วก็สร้างมันได้ สมมุติว่ามันได้ ความร่ำรวยมาสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือว่า จี ดี พี อาจจะขึ้นมาสักไม่กี่เปอร์เซ็นต์ แต่มันตามมาด้วยความหลงและความโง่ หรือความมืดบอด หรือความที่สภาพสังคมมันยับเยินและอ่อนแอเนี่ย ทั่วประเทศ สรุปก็ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของสังคมไทยเป็นสังคมที่อ่อนแอสุดๆ เป็นสังคมที่อยู่ด้วยการพึ่งพาร้องขอรอผลดลบันดาล ประเทศชาติโดยส่วนรวมก็แย่เลยยับเยินเลย พอมองเห็นภาพไหม นี่ผลของมิจฉาทิฏฐิมันก็จะออกมาในลักษณะแบบนี้ ประเด็นก็คือว่าเราจะให้สังคมเป็นอย่างไร มันก็อยู่ที่เจตจำนงของพวกเรานี่แหละ ถ้าเราปรารถนาอยากให้สังคมเป็นแบบนี้ก็ช่วยกันกระตุ้นเพื่อสร้างสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น แล้วเราก็จะได้สังคมแบบนี้ เหมือนเราต้องการอยากจะให้การพนันมันเกิดขึ้นในทุกตำบลอำเภอจังหวัดเนี้ย แล้วก็สร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นมา เราต้องการให้มันปลอดแล้วก็สร้าง มัน มันก็มีผลกระทบหมดแหละ ทั้งทางดีและไม่ดี มันอยู่ที่เราว่าเราจะให้สังคมมันขับเคลื่อนไปในทางไหน ขับเคลื่อนไปในทางไหน ก็อยู่ที่พวกเรา โดยเฉพาะอย่างเอาเป็นโยม หมอบี โยมอี้ โยมเอ็ม โยมตาอะไรต่างๆเนี่ย ที่มีคนตาม พวกนี้ก็จะชี้นำสังคมได้ระดับหนึ่ง ใช่ไหม เชื่ออย่างไรคนที่ชอบ คนที่ชมทั้งหลายก็จะเฮตาม นี่เป็นเรื่องปกติ นะ ตรงนั้นไอ้คนนำเขานี่แหละ วันก่อนเนี่ยมาก็ดูไอ้มีคนเขาส่งไอ้สารคดีอ่ะ สารคดีที่ว่า เอ่อ พวก ไอ้วัวควายที่อยู่ในทุ่งทางแอฟริกาเนี่ย มันเป็นหมื่นๆ เป็นแสนๆตัวเลย มันจะมีหัวหน้าเนี่ย ทีนี้เวลาหัวหน้ามันวิ่ง มันจะพาข้ามอีกทุ่ง อีกทุ่งหนึ่งเนี่ย ทุ่งนี้มันไม่มีหญ้า มันจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย โอ้ยเจ้าหัวหน้ามันแข็งแรงมาก มันก็พาไอ้พวกลูกฝูงมันก็ตามเป็นแสนๆตัวเลย ทีนี้ไอ้ตัวตรงที่มันวิ่งข้ามเนี่ย มันกระโดดข้ามเนี่ย น้ำมันเชี่ยวด้วย ไอ้ตัวมันแข็งแรงมันก็วิ่ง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 ไป พวกนั้นก็ตามมาใหญ่ ตามมาโอ้โหเป็นฝูง น้ำเชี่ยว น้ำวนไม่พอ ตรงนั้นดันมีจระเข้ก็อีก โอ้โหตัวเนี้ย และไอ้ตัวหัวหน้าพอมันไปวนวนวนอยู่ตรงนั้นหัวหน้ามันก็เหยียบ ไอ้ตัวที่แข็งแรงนะมันก็เหยียบไอ้ตัวที่อ่อนแอกว่ามันก็โดดเด้งขึ้นบนบนข้างบนได้เออมันรอดเว้ยไอ้หัวหน้ามันรอดเว้ย ไอ้นี่ไอ้พวกตามส่วนใหญ่นะโดนน้ำวนเข้าไปบ้างโดนจระเข้บ้างโดนอะไรเหยียบกันตายบ้างโอ้ย ก็เลยดูในสังคมในทุกยุคทุกสมัยมันอยู่ที่ว่าผู้นำเนี่ย ผู้นำจะนำพาฝูงชนที่เชื่อและนับถือเนี่ย เดินทางไหน ถ้าเดินผิดมันผิดเลยนะเดินถูกมันถูกเลยนะอย่างนี้เป็นต้นนั้นตรงนั้นบรรดาผู้ที่เป็นผู้นำทั้งหลายก็ต้องหนึ่งจะนำอะไรใครทั้งหลายเหล่านี้ก็ต้องกรุณาคนที่ตามเราด้วยว่าที่เรานำนำนะมันถูกมันผิดมันอะไรต่างๆยังไงเป็นต้นเลยนี่นี่ก็ช่วยกันอันนี้ก็ชี้ให้เห็นตรงนี้มาเห็นตรงนี้ก็นึกสะเทือนใจว่าโอ้เนี่ยสภาพสังคมที่ว่าถ้าไม่รู้อ่ะ ไม่รู้อย่าเพิ่งขยันเนี่ย นี่เป็นพุทธพจน์นะจริงๆแล้ว แล้วก็ ถ้าหากไม่รู้ไม่เข้าใจเนี่ยไปนำเขาก็จะนำอย่างที่อย่างอย่างนี้ฝูงม้าลายบ้างฝูงหมูฝูงม้าบ้างฝูงวัวควายทั้งหลายเป็นต้นถ้านำเขาขึ้นไปเป็นเสร็จตัวเองอาจจะรอดเพราะแข็งแรงกว่า แต่คนอื่นจมแล้วก็จะพากันตาย พอเห็นภาพไหม
กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ